ครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาสาธิตการ ใส่บ้วงดักหนู แบบมีคานเหยียบกันนะครับ อ่า เราสิใส่ไว้นำทางมันเที่ยวประจำก็ได้เนาะ หรือว่าเราพ้อขวยมันจั่งซี้เราก็ ใส่ไว้ ปากรูมันโลดแหล้ว ปักหลักลงไป ให้คานตัวนี้อยู่ เหนือพื้นดินประมาณเซนหนึ่งเนาะครับ อ่าเราก็ดึง สลักตัวนี้ออกมา ดึงสลักมาเกาะ มาประมาณนี้ครับ ลองเบิ่งมันลั่นบ่สมมุติ หนูมันออกมามันก็สิย่างเหยียบคานตัวนี้เด้ โอ้มันต่ำโพด เอาไหมเอาไหม น่าจะโอเคแล้ว เฮ็ดบ่วงเลยครับบัดนี้ จัดดีๆให้มันกลมนะครับ ยัดลงไปในร่องคานตัวนี้แหละ ประมาณนี้ละ แค่นี้แหละครับ หนูมันออกมามันก็สิย่างเหยียบคานตัวนี้เนาะ ไก่ตัวนี้ก็สิลั่น บ่วงก็สิรัด คอมัน ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งสิมายาม ถือบ่ถือ เดี๋ยวก็สิใส่ไว้จักสี่ห้าหลังนี่แหละ เห็นฮอยมันขวดกินอยู่ หลายหม้องอยู่ ข้างคูแท้ข้างไร่นาเนาะ พอดีมาเกี่ยวข้าวก็เลยเห็น ว่าบ่วงมาใส่เบิ่งกันนะเทียมมัน ครับก็สิ เดี๋ยวก็สิขอตัวไปใส่อีก จักหน่อยก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมายามกัน สิหมานหรือบ่หมาน ติดตามเบิ่งครับ